กาวอีกล่างนะครับนี่สปริง น่าจะมาชนงี้ปุ๊บเลยฟิวขาดเลยครับถ้าไม่มีฟิวตัดขาดครับหม้อแปลงหม้อแบตเตอรี่ระเบิดได้ครับ เอาซิมเก่ามาเลยครับตัดให้เป็นลักษณะกลมๆนี้นะครับเพื่อให้มันใส่ลงมาในนี้ได้นะครับทีนี้เราเอาใส่บนเนี่ยขากาว จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับเห็นไหมพอเรายันเดี๋ยวสปริงก็ไปยันกับตัวนี้ เดี๋ยวก็ประกบฝาไปเลยนะครับ จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับลองเอาฟิวส์ยัน นี่ฮะก็จะดันยันได้แล้วนะครับ ยันได้แล้วครับนี่ ครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาซ่อมตัวนี้ครับ ตัววัดโวลต์แบตเตอรี่รถยนต์ อันนี้ต้องการของเขาคือไม่ติด คือเสียบแล้วกดแรงหรือไงเนี่ยตรงนี้เหมือนว่าตรงนี้เขาจะหัก แล้วมีสปริงดันแล้วมีฟิวส์เขาจะหัก แต่นี้ไม่ติดเลยเดี๋ยวเราจะมาแกะเข้าไปดูกันครับว่าสาเหตุเกิดจากอะไรที่มันไม่ติดตอนนี้ มาต่อเลยครับเดี๋ยวเราแกะเข้าไปดูครับว่า สาเหตุเกิดจากอะไรที่มันไม่ติด นะครับ แกะก็ง่ายๆไม่ยากครับเนี่ยมีเป็นหัวอย่างนี้นะครับ มีฟิวส์ครับมีฟิวส์ด้วย ดูฟิวส์ ผมรู้สึกว่าฟิวส์จะขาดด้วยครับนี่ฮะ ฟิวส์ขาดนะครับเห็นเบอร์ นี่ฮะฟิวส์ขาดครับเห็นไหม ฟิวส์ขาด ใครซื้อมาใช้รุ่นนี้ก็แกะลักษณะอย่างนี้ครับ นะฮะ เนี่ยเขาจะมีขาสปริง ลังอยู่ครับ มีสปริงดันนี่ฮะ นี่ขาลบ อ๋อนี่ครับสาเหตุ ตัวนี้มันหักครับนี่ฮะตัวยันนี่หักนี่ครับเห็นไหม เห็นไหมครับ นะ ตัวนี้มันหักครับนี่ อ๋อตัวซี่เนี่ยมันต้องอยู่อย่างนี้ลักษณะอยู่อย่างนี้นะครับ มันทำมาบางครับทำมาบางมากเลย นั้นเวลาสปริงมันยันอยู่อย่างนี้นะครับ เรากดแรงมันดันดันปุ๊บตัวนี้หักเลยพอหักแล้ว ที่ฟิวส์มันขาดคงจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับเนี่ยฮะ อันนี้จะเป็นกราวอันนี้จะเป็นไฟนะครับอันนี้เป็นกาวอยู่ข้างล่างนี้ อ๋อสปริงตัวนี้น่าจะมาชนกับตัวกาวครับนี่ฮะน่าจะมาชนนี้เนี่ยตัวเนี่ยกาวอยู่ล่างนะครับนี่สปริง น่าจะมาชนงี้ปุ๊บ เลยฟิวส์ขาดเลยครับ ถ้าไม่มีฟิวส์ตัดขาดครับ หม้อแปลงหม้อแบตเตอรี่ระเบิดได้นะครับอันนี้ มีฟิวส์ครับนี่คือข้อดีของเขาที่เขามีฟิวส์นะครับ เนี่ยนี่มีที่อยู่ลักษณะนี้ครับนี่ ไอ้พลาสติกตัวนี้มันเนี่ยครับ อยู่ลักษณะนี้ครับ พลาสติกตัวนี้มันหักครับนี่ตัวที่ยันพลาสติกยันสปริงตัวนี้มันหักอีกด้านนี้ เดี๋ยวเราจะมาทำการ DIY กัน ให้มัน ใส่ได้เหมือนเดิมครับให้มันมีตัวค้ำครับ เดี๋ยวลองหาวิธีก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าได้วิธีแล้วจะมา ถ่ายดูอีกทีนะครับ มาครับเราได้วิธี DIY แล้วครับเราก็เอานี่ครับ เอาซิมเก่ามาเลยครับตัดให้เป็นลักษณะกลมๆนี้นะครับ เพื่อให้มันใส่ลงมาในนี้ได้นะครับทีนี้เราเดี๋ยวเราเอาขา กาวใส่ก่อนเนี่ยขากาว ใส่ก่อนนะครับ ใส่เข้าล็อกก็เลยนี่ฮะ เนี่ยจะอยู่ลักษณะนี้ครับขากาว แล้วเราก็เอานี่ฮะ ซิมที่เราตัดมาบากตรงหัวนี้เพื่อให้หลบสายไฟนะครับนี่ฮะ ใส่ลงไป ตรงนี้ ข้างหลังที่เขาหักเนี่ยฮะข้างหลังที่เขาหักเลยแล้วก็เอานี่มาสปริงมาวาง นี่ครับแบบนี้เลยนะ ตรงนี้ตัดไว้คือหลบสายไฟนะครับเห็นไหมหลบสายไฟ ลักษณะนี้นะครับ จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับเห็นไหมพอเรายันเดี๋ยวสปริงก็ไปยันกับตัวนี้ เดี๋ยวก็ประกบฝาไปเลยนะครับ นี่ฮะ นะครับจะได้สนามแบบนี้นะครับ ลองเอาฟิวส์ยัน นี่ฮะก็จะยันได้แล้วนะครับ จะยันได้แล้วครับนี่ โอเคเดี๋ยวเราฟิวดีใส่นะครับ ครับนี่เราได้ฟิวแล้วครับ ก็ฟิวใส่แบบเดิมเลยครับเนี่ย นี่ครับ ก็ได้สายนี้ครับเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวเราลองไป test ดูว่าใช้งานได้ไหมนะครับ เดี๋ยวผมลองจ่ายไฟกันละจ่ายไฟ2 โวลต์เลยนะครับนี่ฮะ นี่กาว ครับไฟ12 โวลต์ นี่ไฟมาแล้วครับ เนี่ย ที่ผมจ่ายมาแค่อันนี้ตัวหนังสือมันจะขาดอยู่นะครับ เนี่ย ผมจ่ายมาแค่6โวลต์นะครับ6โวลต์7โวลต์นะครับ แล้วลองจ่าย12ครับ อันนี้จ่าย12นะครับ ไฟมาแล้วครับอันนี้ตัวหนังสือมันขาดอยู่นะครับแต่เป็นติดใช้ได้นะครับ ตัวหนังสือนี่มันขาดอยู่นานแล้วนะครับ โอเค ก็ไปอันใช้ได้ครับ ก็คลิปนี้ก็สั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ ซ่อม DIY ปลั๊ก เช็คไฟแบตเตอรี่รถยนต์นะครับ ให้กลับมาใช้งานได้จากที่เกิดการช็อต ฟิวขาดนะครับ ขายันสปริงข้างในหักก็ DIY กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมแล้วครับ ครับ ตอนนี้ก็ใช้งานจริงนะครับเดี๋ยวขอปิดแฟลชกันนะครับ ครับตอนนี้ก็นี่ฮะ ลองใช้งานแล้วพอดีตัวหนังสือมันขาดอยู่ครับเลข12มันขาด ตอนนี้มันน่าจะขึ้นอยู่ประมาณ12ครับ12เป็น12 13เนี่ย โอเคนะครับก็ คลิปนี้ก็ ฝากเพื่อนๆท่านใดถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆต่อไปหรือเพื่อนๆท่านใดมีปัญหาสงสัยก็คอมเมนต์มาถามได้นะครับใต้คลิปครับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแก้ปลั๊กเช็คไฟ แบตเตอรี่รถยนต์นะครับให้กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมโอเคครับสวัสดีครับ